สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลงให้เบิ่งแบบรัวๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่งสองแอดนะคะพี่น้องค่ะสองแอดแต่ว่าสี่ใบค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกแหกหมานค่ะ คนคอหวย งวดที่แล้วนี่เขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาชุดสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นชุดสามตัวสิมีชุดสามตัวชุดสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างให้แล้วค่ะ งวดที่แล้วนี่เขา สองตัวล่างเนาะค่ะ วันนี้ก็ได้เอามาฝากมาตอน มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ หลังจากที่เพิ่น เข้าสามตัวมาหลายงวดติด เพิ่นก็โด่งดังขึ้นมา แล้วก็เข้า แน่บ่เข้าแน่เนาะค่ะเลขทุกเลขหวยทุกหวย แนวทางทุกอันมีเข้ามีออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามาแบ่งปันให้ เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเพื่อสิมักเพื่อสิชอบนะคะ ขอบคุณแอดคนคอหวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของแอดคนคอหวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นเคยเข้าสามตัวตรงๆมาแล้ว สามตัวเด่นเพิ่นกันสิ ตีกรอบสี่เหลี่ยมมาให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุดสองตัวบนค่ะ ตัวเด่นเพิ่นก็สองแปดสี่สามสองเจ็ดแล้วก็สองห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สี่สาม นี่เป็นชุดสองตัวบน มีชุดสองตัวบนสองตัวล่างให้นำค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขนะคะ เด่นล่างนะคะอันนี้เป็นเด่นล่างเด่นล่างให้เจ็ดสี่หกเจ็ดแปดสามแล้วก็แปดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาคนข้อหวยให้เบิ่งสามชุดเลยค่ะพี่น้องค่ะหวยออกแล้วเพิ่นสิคำนวณลงให้เลยเพิ่นบ่ กักเลขค่ะพี่น้องค่ะ ของแท้แน่นอน บ่แม่นหลังหวยออกนะคะแม่นก่อนหวยออกค่ะ แอดทันสุดท้าย เป็นของแอดแอปเปิลเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเห็นมันเข้าสาม ตัวตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นชุดสามตัว บนนะคะเขาแบบตรงๆงวดที่แล้วนี่มันก็ศูนย์หนึ่งสองวันนี้เลยเอามาฝากค่ะพี่น้องค่ะของแอดแอปเปิลนี่ก็มีหลายใบค่ะพี่น้องค่ะมีชุดสามตัวชุดสองตัว สองตัวบนสองตัวล่างคือกันค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เอาสามตัวบนมาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปัญหามากกับสิมีเอ่อแปดหางแปดชุดเนาะค่ะเนาะชุดสามตัว ตรงๆแปดชุด ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายวันนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆอันทุกๆท่านนำค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะพี่น้อง